เป็นไงว่าที่เจ้าบ่าว
เตรียมตื่นเต้น
อ้าวพี่แบร์เล่า
โล่ง
moment ตอนการเตรียมการหน่อยตอน
โล่งเลยโล่ง
วันที่เตรียมการวันนั้นตอนที่คิดที่จะชวน
โอ้เตรียมการนานนานพอสมควรครับ เตรียมทั้งทุกอย่างฮะทั้งสถานที่ทั้งกับ บริษัททัวร์ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการ วางแผนการท่องเที่ยวให้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆนะครับที่ไปจริงๆแล้วจริงๆจะขนไปเยอะกว่านี้ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดงานนะครับเพื่อนๆมหาลัยของญาญ่าด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ครับแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาด้วย ความสุขแล้วก็ราบรื่นทุกอย่าง
ทำที่เตรียมงาน
ผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะ จะมี อาการที่ล้นๆเกินๆอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาคงไม่ได้คิดว่าแบบอะไรเงี้ยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึงอะไรเงี้ย
เออพี่ยาเขาบอกว่าเราล็อกมาก
เพราะอะไรถึงเป็นทริปนี้ครับพี่แบร์เพราะอะไรถึงเป็น
ฮะ
คิดถือว่าเป็นวันนี้เวลานี้
ทริปนี้
ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริง ๆ แล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกอย่างที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโรแมนติก แล้วมันก็เหมาะที่ จะให้เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่า เขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาอยู่ตรงนั้น อยากจะให้ moment บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
ถึงเราจะลด
มันมี point อะไรที่แบบต้องเป็นที่ตรงนั้นหรือเป็นที่มาหรือมีความหมาย
ที่นั้น ความ
บาร์นี่เรจิน่าโจวาน่านะจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์เขาก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี จิโอวาน่านั่นเองแล้วผมก็รู้สึกว่าการได้ ไปขอเขาตรงนั้น เราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาให้เขาได้แบบว่า
เฮ้ย
อะไรเงี้ยนี่คือความหมายของสถานที่นะครับในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผมว่าก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริงๆ
เออ ครับ เออ ก็บอก
แล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบ เรียกว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง
ผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย ผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลย ผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้เรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีๆเกิดขึ้น ผมก็ plan ในหัวแล้วว่าผมจะพูด 1 2 3 4 แล้วก็ จะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่า หยิบแหวนออกมาอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยผมพูดอะไรก็ไม่รู้
อ่า
ผมไปบอกว่าแบบเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะ1 2 3 4อะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำพรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า
ไอสิ่งที่เตรียมไป
เราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มันไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า ไม่มีอะไรเหมือนเลยมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประหม่ามันเป็นความ ดีใจมันเป็นความแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะฮะ นะฮะเข้าใจ
จังหวะที่
เขาบอกว่ามี
นะ
ร้องไห้จังหวะที่ร้องไห้เป็นยังไง
คำว่าแทรกซึม
ไม่ร้องไห้ครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียวครับ
คิดกัน
ผมกับเฉพาะ ว่าที่คู่หมั้นของผมคู่หมั้นของผม
เอ้ย
คู่มั่นแล้วสิ
นะเขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบผมก็แบบมีความสุขมากๆ
มันมีช็อตที่เขาเหมือนจับหน้าเราแล้วเหมือนเราจะร้องไห้หรือ
อ๋อไม่ครับไม่ครับผมไม่ได้ร้องไห้คือมันตื้นตันมันดีใจครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีน้ำตา ผมว่าเขาน่าจะรู้ผู้หญิงผมว่ามีเซนส์แล้วก็ด้วย ตอนที่ผมบอกว่า พอดีโอเคพอดีเราลงไปว่ายน้ำกันในอ่างน้ำนั้นแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้ว เขาก็กำลังเปลี่ยนชุดอยู่แต่งหน้าอะไรเงี้ยฮะเขาหันมาอีก3 วิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่าที่รักกันเร็วที่รักกันเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่ผมจะต้องนัดเพื่อนๆมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ที่จะ
แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้วเขาก็คงแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆวันนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็ดูโลกๆตั้งแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็คงจะน้องก็คงจะจับได้
เขาบอกว่าเขาสวยรอทุกวันเลยครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ผมเขาสวยสวยทุกวันอยู่แล้วครับ
แต่ทริปนี้เขาสวยรอทุกวันจริงปะ
สวยครับสวยทุกวันไม่ไปอิตาลีก็สวยครับ
เขาบอกว่าเขาทำเล็บไปด้วยนะจากปกติไม่ทำ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับเขาทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
อ่าพี่นะ
อ่ะแล้วจริงๆประโยคที่เราเตรียมไปจะพูดกับเขาอ่ะ
เออ
ฮะ
ยังจำได้ไหมตอนนั้น
เออพูดได้ไหม
อันนี้ขอเก็บไว้
เออ
เป็นความลับดีกว่า
แล้วได้บอกเขา
เออ
เขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึมอยู่ใน
ยังได้บอกเขายัง
คือ
นั้น
ใช่เออ
ผมอะอ๋อไอประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนความเป็นตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่าI want to dissolve in you ก็คือเหมือนกับว่าผมอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรเงี้ย
อ่ะ
ความหมายผมก็คือแบบเราควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เดียวกัน
แต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูด แบบอะไรไม่รู้ออกมาอะไรเงี้ยฮะ
แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอ่ะ
บอกแล้วครับบอกแล้วหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกัน
มาพูดใหม่อีกรอบ
ผมได้มีโอกาสที่ผมจะไม่เอา
ไม่
ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้
คือแบบมีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบ
หมายถึงว่าตอนไปกินข้าวไงได้
มีโอกาสได้บอก
หนึ่ง
พูดอีกรอบ
เขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ พอใจมันไม่เต้นแรงเหมือนตอนนั้นแล้วก็ได้พูดกับ
แล้ววันนั้นน้องตอบอะไรเพราะน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ว่าน้องตอบ
เขาตอบว่าอะไร
ก็ไม่ได้ยินอะไรเหมือนกันมัวแต่กรี๊ดอย่างเดียว
ว่าน้องตอบตกลงหรือเปล่าเพราะมัวแต่กรี๊ดอยู่
น้อง น้องบอกว่า yes of course
จ้า จำได้
ผมเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะผมก็จะมีดีไซน์อะไรที่ผมแบบชอบที่แบบก็คิดว่าเขาจะชอบแล้วก็เราก็ ปรึกษาที่ร้านหรืออะไรเงี้ยฮะในความเป็นแหวนที่ผู้หญิงจะใส่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนสวย ก็ผมว่าก็เหมาะสมกับเขาแล้วผมว่าก็เป็นแหวนที่สวยจริงๆแล้วตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับซื้อ
ใช่ไป
อืม
ไว้นานมากๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
ไม่ปลอดภัย
พอด้วยงานด้วยอะไรเราก็รู้สึกว่าโอเคมันยังไม่ใช่เวลาของมันนะฮะจนมาถึง วันที่1มิถุนาก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีที่ผม ได้ขอ
เหมือนมัน
ใช่ครับตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริ
ทำไมถึงไปหาที่ฮ่องกง
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้
อืม
นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรเงี้ยครับแล้วก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรของคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเราแค่
เออ
into กับเรื่องของจิวเวลรี่เฉยๆ
อ่าฮะ
เราก็เลยอยากจะ หาอะไรที่มันพิเศษ กับคนพิเศษของเราแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วทำไมถึงเจี
มันมีความพิเศษยังไงอะณเดชน์
ยออกมาเป็นแบบลายนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเพชรธรรมดาแล้วกันครับเดี๋ยว
อ่าเป็นปัญหา
แฟนผมไปเดินที่ไหนเดี๋ยวโดน
เขาจะใส่ทุกวันเหรอ
ขโมยโดนกระชากไม่เอานะฮะ
แต่วันนั้นเขาอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะ
เขา
ไม่ใช่12 กะรัตนะฮะไม่ใช่นะฮะ
แก้ข่าวเราจะเป็นคนเข้าใจผิดว่า12
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
กะรัต
12 กะรัตครับ
อ่ะตอนนี้
ห้า
ไม่ไหวไม่ไหว
กำหนดการถึงไหนแล้วครับแผนการหลังจากนี้
เออคิดยังไงบ้างคะแผนการ
เขาโฟกัสต่อเรื่องการแต่งงานแล้วทีเนี้ย
จริงๆก็ พอกลับมาก็กลับมาทำงานถามว่ามีคิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นจริงเป็นจังแต่ถามว่าคงยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะเพราะว่างานแต่ละคนก็กลับมาก็เหมือนแบบว่าไปใช้ชีวิตนะฮะ อยู่ยุโรปแต่ว่ากลับมาก็มาไถนาต่อ ต่างคนต่างทำงานกันหนักๆมากๆเลยก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะก็คงจะได้บอกพี่ๆ
จะมีพิธีอะไรในครอบครัวก่อนไหม
จะทิ้งระยะเวลาไว้นานไหมนะดิ
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลานะครับแต่ถือว่าเราก็ได้คุยกับ ที่บ้าน
อืม
คุณพ่อคุณแม่ด้วยทางเขาด้วยอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็ทุกคนไม่ได้มี
ไม่ติดขัดอะไร
เร่งรัดไม่มีอะไรเลยฮะแล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นให้เด็กๆทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจ
เอาแล้ว
นะครับเพราะว่าเป็นอนาคตของเราสองคน
ก็คือไม่ใช่ปีนี้แน่
เอาแล้ว
ใช่ครับไม่ใช่ปีนี้แน่ๆครับ
แต่อย่างแล้วคือทางผู้ใหญ่เขาหาฤกษ์ยังไงไหมคะ
แน่ ต้องดู
ฤกษ์เนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีว่าจะเป็นปีไหนก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาฤกษ์กันอีกทีหนึ่ง
อ่า
เราอยากคู่เราอยากแต่งฤดูไหนคะ
จริงๆไม่ซีเรียสแต่ก็ถ้าหนีหน้าฝนได้ก็คงจะดี นะถ้าในอนาคตนะ
ๆอยากแต่งที่ไหนคะแต่งขอที่อิตาลีแล้วอยากแต่งที่ไหน
อันนี้ยังไม่รู้เลยฮะ
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าจะจัด อะไรที่ไหนจะจัดแบบไหนด้วยอันนี้ยัง
มั่นกันแล้วความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมณเดชน์ใน
เปลี่ยนครับผมรู้สึกว่าเราบอนกันมากขึ้นครับเรารู้สึกว่าเราคิดถึงเขา มากขึ้นเรารู้สึกว่าไม่อยากแบบ ห่างกันอะไรเงี้ยยิ่งตอนกลับมาแรกๆโอ้ยแบบว่าต่างคนต้องต่างกลับมาทำงานก็แบบโอ้โห นะฮะแต่ว่าก็
อืม
คือเราก็ เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบ ขอมั่นกันอะไรเงี้ยครับแต่งงานกัน
ความ ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันมากขึ้นไหมณเดชน์
ไม่นะครับเท่าเดิมนะฮะเท่าเดิมนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นแล้วต่อไปเราก็ต้องจับมือเดินไปพร้อมๆกันนะฮะเวลาจะตัดสินอะไรเวลาจะคิดอะไรก็คงต้องคุยกันคงต้องแชร์กันมากมากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะ
อ่า
เรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับ คล้ายๆว่าคนละคนอะไรเงี้ยแต่พอเราต้องมาเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นการเดินไปด้วยกัน
อ่าฮะ ด้วยกัน
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเรากำลัง looking forward to it ก็คือเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน
ก็ต้องเป็นคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตเราหรือไง
ผมว่าเรามีความ เรามีความคล้ายกันเยอะครับผมกับย่ามีความคล้ายกันเยอะแล้วก็เรามี ช่วงเวลาที่เราให้ตัวเองแล้วก็เรามีช่วงเวลาที่เราโหยหากัน
อืม
เราเหมือนกับ มันเหมือนกับถ้าพูดภาษาแบบ สวยงามเลยก็คือเราเหมือนเราถูกสร้างมาให้เราอยู่
คู่กัน
ด้วยกันได้คู่กันอะไรเงี้ยฮะ
อืม
โอเคขอบคุณครับ
พี่แบร์โล่งเลยไหม